เฮ้ยโยสวัสดีด้วยครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า ลืมอีกแล้วแป๊บนึงขออนุญาต YouTuber Simulator Z นั่นเองครับผม แค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วครับว่ามันเกมอะไรนะ แล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ กดเลขหนึ่งคืออะไรครับเนี่ยโหถือกล้อง เอาไว้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เอ้ย แชร์ กด E เพื่อ record ครับ เพื่อถ่ายวิดีโอ อ่า ถ่ายถ่ายลายถ่ายครับ สวัสดีครับอืม say goodbye สวัสดีเพื่อนทำอะไรอยู่ โอ้ตอนนี้ครับ เราถ่ายรูปรัวๆเลย ถ่ายวิดีโอครับ อืม เป็นเราเป็นบล็อกเกอร์ เราเป็นแบบว่าสายนักท่องเที่ยวครับผม โอ้หวัดดี แล้วพวกนายทำอะไรกันเนี่ยทำไมยืนอยู่เฉยๆล่ะ พวกนายไม่ enjoy กับเกมเลยนะ โอ้ไม่มันเลยเฮ้ยสวัสดีมิสเตอร์บีสโอ้สวัสดีครับมิสเตอร์บีสตัวเป็นๆ โอ้ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้คุณเลยนะเนี่ย แต่ผมอยากได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นดอลลาร์กับคุณน่ะ ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมต้องไปแข่งกับคุณหรือเปล่า อ้าว นี่ไง เราวิดีโอเสร็จแล้วครับ ไปเข้าบ้านครับ ตัดต่อวิดีโอ อ่า โอ้โห ทีวี เอ้ย คอมเราอย่างเก่าครับ แล้วโซฟาเราอย่างเก่า โอ้โห มีหลายโปรแกรมมากเลยครับ มี YouTube มี Photoshop นะ แล้วมี Premiere Pro มันมีช่องวิดีโอกับรูปถ่ายนะครับผม แล้วก็อันนี้คือเหมือน น่าจะเหมือนแอนตี้ไวรัสหรือเปล่า โอเคครับ กดตัดต่อวิดีโอเลยครับ หมายถึงว่า โอ้โห ให้ความรู้สึกเหมือนเราทำงานเองเลยครับ อืม แล้วก็ใส่วิดีโอ โอเค โอ้ แง่ใส่ไปเลยที่เราถ่ายมาทั้งหมดของวันนี้ ใส่เอฟเฟกต์ใส่ภาพให้หมดว้าวเรียบร้อยแล้วครับ เราไป Export วิดีโอครับพรหับ แค่ชื่อวิดีโอก็กินขาดน้องเรียบร้อยครับ ต่อไปเราไปที่ Photoshop ครับ โห แล้วเกมมันสมจริงมากเลยนะ double click ครับ ต่อไปครับทำปกคลิป โอ้ย มีตัวเราด้วย แบบนี้เราได้ผลแน่ โอ้ บอกเลยว่า โอ้ย เราต้องขยับภาพนิดหนึ่งครับ ข้างบนแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยภาพ เออ ขยับภาพ โอ้ย ได้ภาพวิดีโอแล้วนะครับ ตั้งชื่อว่า เอ่อ คนหล่อ คนหล่อเท่ คนหล่อเท่สองพันเก้าเก้า โอ้โคตรเฟี้ยวงอ save ไม่ได้ด้วย โอ้โห สงสัยแบบว่าพี่หล่อเกินไปนะ นี่เลย X Video โอ้โห ไม่หมกมุ่นเลย โอเค อุ้ย ได้เฉยเลย อัปโหลดที่วิดีโอ โห ตอนนี้ ตอนนี้พี่เพิ่งเปิดช่องใหม่ๆเลย พี่มีศูนย์ subscriber ตอนนี้ครับ ต่อไปเอาวิดีโอเข้าไปครับ แล้วก็รูปภาพนะ แล้วก็ เอ้ย ตั้งชื่อวิดีโอครับ first video วิดีโอแรกของฉัน ของกู เออ ของกู เออ ภาพแรกของกู แล้วก็อัปโหลดเลยครับโอ้ย เราทำเงินได้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ดอลลาร์ ยอดวิวขึ้นครับโว้ดูสามสิบวิวไปแล้วครับ แค่นี้เราก็อิ่มเอมใจนะครับผม เห็นตัวเลขขึ้นแบบนี้ครับ ไม่รอช้าครับ เราไปทำคลิปวิดีโอต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ลุยกันต่อเลยครับผม let's go Do you want a milkshake เอ้ย โอ้โห เวลาเหนื่อยแบบนี้ครับ เราต้องเอามิลเชคหรือเปล่าครับ เออ ชา ชานม ชานม เอ๊ะ มิลเชคมันแปลกๆนะกระเป๋า <laughs> เพื่อความสดชื่นของเรา You have no editor อะ ต้องทำยังไงเอ่ยตัวเอ้ยพี่ไม่รู้อันดับแรกเลยเนี่ยเราไปถ่ายวิดีโอที่สองกันเลยดีกว่าครับ ถ่ายวิดีโอเลยคนดูจัดว่าไม่ต้องรอคลิปวิดีโอจากเรานะครับผมเราทำแบบรวดเร็วนะเพื่อการงานการเงินที่แบบสุขภาพดีไม่เกี่ยวเลยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย footage เสร็จแล้วชีวิตจริงอยากตัดเร็วแบบนี้มากไม่ต้องตั้งแล้วครับเพื่อความรวดเร็วเออสวยครับอ่าอัพโหลดอ่าแล้วก็โอ้ย โอ้ยเงินเด้งขึ้นสวยครับโอ้คลิปแรกเราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวิวนะโอ้แต่เหมือนขึ้นได้เรื่อยๆนะแต่ว่ามันตัวเลขมันขึ้นได้นิดเดียวครับแต่ไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งท้อครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับถ้ามีคนชอบเราจริงๆต่อไปเราต้องไปซื้ออุปกรณ์หรือเปล่าโอ้นี่หรือเปล่าครับเนี่ยเราต้องซื้ออุปกรณ์คอมนี่เพื่อความสะดวกและสบายของเราครับเออซื้อกล้องใหม่ก็ดีนะแต่พี่แบบว่าอยากเอาแบบตัดต่อแบบตัดต่อแบบดีๆเลยครับอืมเอาคอมเอาคอมเครื่องนี้แล้วกัน เอ้ยหรือว่าเราต้องแบ่งเงินก่อนเราต้องแบ่งเงินเพื่อซื้อนะถ้างั้นเราพี่ขอใช้คอมเครื่องนี้แล้วกันต่อไปครับเรามีงบอยู่สามสิบหกครับกล้องนี้ครับกล้องนี้เออเออไปถ่ายรูปต่ออุ้ยโหถ่ายเร็วมากเอ้ยนี่คอมเครื่องใหม่ของพี่ เออเอาเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกโอเคเดี๋ยวเอาคอมเครื่องใหม่มาใส่ นี่ไง ทำงานต่อได้ ตัดต่อวิดีโอครับ โอ้เร็วมากโอ้ตัดได้วิตัดในแป๊บเดียวคอมเร็วจริงๆครับคอมเร็วมากโอเคออกไปถ่ายรูปต่อครับฟาร์มฟาร์มฟาร์ม footage เราดอง footage ไว้เราดองเราดองไว้เราดองไว้วิดีโอสองตามมา โอ้แต่ว่ายอด sub ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ สงสัยยังไม่มีใครชอบเรานะยอดวิวรวมก็ห้าร้อยวิวแล้วครับผมเยอะมาก ยอด sub ขึ้นหนึ่ง sub แล้วครับโอ้ขอบคุณมากเลยน้องๆโอ้สวัสดีครับมิสเตอร์บีท ลุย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 เกมกับมิสเตอร์บีทเล่นเกมกับมิสเตอร์บีทแล้วชูดบาสลงห่วง เอ้า ตัวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยไม่เข้าโอ้ เออสวย โอเคชูดบาสลงห่วง โอ้ยไม่ได้แบบนี้เลยแล้วกัน สวย ชูดให้ลงห่วง โอ้ยเลยโอ้ถ่ายคลิปวิดีโอกับมิสเตอร์บีทคนดูจะได้เยอะขึ้นเพื่อคนดูเพื่อคนดูเราต้องโชว์ประสิทธิภาพ เออ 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 เย้ยพี่ต้องเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งให้ได้ เย้ยย่าอุ้ยเข้าแบบเข้ารัวๆ เฮ้ย เฮ้ย ต่อเนื่องสามแป้น เย้ย เฮ้ย สี่ห้าแป้นต่อติดต่อติดว่ะ เฮ้ยโอ้โหได้เงินได้งบโอ้ขอบคุณมากครับ
Two thousand years later.
โอเคครับผมหลังจากที่ผมแข่งขันกับมิสเตอร์บีทแล้วเนี่ยพี่ก็มีชื่อเสียงแล้วนะครับผมคน subscribe ห้าหมื่นสี่พัน คนนะครับผมแล้วก็เพิ่มเรื่อยๆด้วยแล้วก็ยอดวิว สิบสาม ล้านครับผมและที่สำคัญมีเงินติดตัวอยู่ ห้าแสน อยากจะกราบขอบพระคุณมิสเตอร์บีท และสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือนะครับบ้านของพี่พี่ดัดแปลงบ้านใหม่นะครับผมด้วยเงินจากที่ได้จากมิสเตอร์บีทนะครับผมพี่เอาไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านและทุกๆอย่างที่อำนวยความสะดวกกับชีวิตของพี่ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์บ้านของพี่เองนะครับผมอ่าอันนี้คือบ้านของพี่เองนะเนี่ยบ้านแบบออกธีมสีแดงนะแล้วก็กระจกนะครับใช้เป็นสีดำ ของคนอื่นคือเขาสว่างนะแต่ของพี่แบบดำมืดอะยังกับบ้านผีสิงนะครับนะบ้านพี่ก็จะประมาณนี้ครับผมห้องพี่นะมีทีวีนะฮะแล้วก็แบบมีลำโพงใหญ่สองข้างนะครับแล้วก็มีกีตาร์นะครับคู่ใจแล้วก็มีที่นอนครับผมมีชั้นวางหนังสือเล็กๆนะครับเอาไว้ตอนก้มตอนจะนอนอ่านหนังสืออะไรแบบนี้แล้วก็ก้มเก็บได้นะครับผมนะแล้วส่วนของนี่เป็นเครื่องเปิดเพลงครับนี่เลยเราสามารถเปิดเพลงได้ครับผมแต่ว่าพี่ไม่กล้าเปิดเพลงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยเอาไว้แค่นี้กันก่อนเนาะโอเคและนี่ส่วน ส่วนที่พิเศษก็คือมันมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู Setting ครับผมเราสามารถปรับสีไฟได้ด้วยนะแบบว่าหลอดไฟเราเป็นสีอะไรก็ตามใจชอบเลยเลยแต่พี่ขอปรับเป็นสีแดงก่อนครับนะครับพี่ชอบสีแดงถ้าทำห้องจริงๆพี่ก็อยากได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วตอนนี้เราห้าหมื่นแล้วใช่ไหมเป้าหมายเราคือหนึ่งแสน subscribe เราอยากรู้กันว่าว่าโล่มันจะเป็นยังไงครับผมไปเอาโล่ YouTube กันเลยเก็บ footage ยาวๆเลยจังหวะนี้แล้วก็มาตัดต่อนี่คอมสุดเทพของเราไปลุยเลยยายกดเลยรัวๆไปเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้อัปโหลดกันเลยโอ้เงินขึ้นแบบจากห้าแสนนะครับผมท่านผู้ชมขึ้นมาหลักล้านแล้วครับยอด sub ครับผมขึ้นเยอะมากๆแล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะเราก็ทำต่อดีครับผมโอ้ตอนนี้ครับหนึ่งล้านเก้าเงินติดตัวพี่นะครับแล้วตอนนี้คือแบบยอดวิวนี่โหหลักล้านขึ้นแล้วนะโอ้ตอนนี้ครับหนึ่งแสน sub แล้วครับอืมไปซื้อกล้องใหม่ดีกว่าครับเพื่อประสิทธิภาพของผลงานน่าจะเร็วขึ้นนะโอ้ยกล้องเบลเลอร์เลยนึกว่ากล้องนักข่าวเลยรุ่นนี้เออเราน่าจะรับโล่ได้แล้วนะแต่รับโล่ที่ไหนล่ะประเด็นน่ะตรงนี้หรือเปล่าครับมันชื่อว่ามันชื่อว่า Your Mom House มันคือบ้านแม่มึงนั่นเองโอ้โหบ้านแม่มึงจะเป็นยังไงนะไปดูกันบ้านแม่มึงโห บ้านแม่ผมน่าจะไม่เป็นแบบนี้นะโคตรวงเหวงเลยครับโอ้โห นายจะขายด้วยวิญญาณของแกไหมตอบตกลงดีกว่าครับอยากรู้ไหนอะโล่แสน sub พี่ไหนโล่แสน sub พี่พี่อยากได้มาก เฮ้ยฟรีเพชรเหรออยากได้สัตว์เลี้ยงมากโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักขอตั้งชื่อว่าไอ้เจ้า บี บี เอ็กซ์ แล้วกันเหมือนใน Star Wars ไปโอ้ยน้อง บี บี เอ็กซ์ ตามเรามาด้วย น่ารักตัดต่อรัวเลย ต่ออย่างรวดเร็ว โอเคภาพเห็ดน้อยคอยรักหวังว่าจะช่วยดึงยอดวิวได้โอ้ยตอนนี้เด้งมาสามล้านนะครับผมสามล้านเก้าโหตอนนี้ทะลุไปสิบล้านแล้วครับ แต่พี่อยากรู้ว่าโล่ YouTube มันเอาจากไหนโหแต่โล่ YouTube นี้ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะทะลุสามสิบล้านแล้วตอนนี้โคตรจะดังบอกเลยเป็นไงกันบ้างครับน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าช่องของน้องๆมียอด sub กันเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับผมมาช่วยคอมเมนต์แบ่งปันความรู้สึกกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีนะครับผมฮับฟู ฮับฟูฮับฟู